วันนี้นะครับมาพักที่โรงแรมในประเทศ จีนนะฮะที่มาเก๊านะครับจะสังเกตว่าปลั๊กไฟของเขาเนี่ยกับที่บ้านเรานะครับเมืองไทยไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ที่เมืองไทยนะครับ ที่มาเก๊าจะเป็นแบบนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลั๊ก ที่เอามาจากบ้านเราเนี่ยเสียบตรงๆเนี่ย หัวแบนหัวกลมเนี่ยเสียบไม่ได้นะครับ ต้องมีตัวแปลงครับและตัวแปลงหน้าตาเป็นยังไง ก็ต้องเป็นปลั๊กสามตาแบบนี้ นะฮะ อันนี้ผม หยิบมันด้วยนะครับจากเมืองไทยนะครับถ้าใครมีปลั๊กแบบ Universal คงจะมีหัวลักษณะแบบนี้นะฮะ มันจะมีแบนตั้ง อันหนึ่งแล้วก็แบนแนวนอน2อันอย่างนี้ นะฮะถึงจะเสียบได้ นี่นะครับ คราวนี้เราก็ได้แล้วใช้ได้แล้ว ง่ายมากนี่ครับ ทำความรู้จักกับปลั๊กไฟที่ ประเทศ จีนนะครับ อันนี้ เป็นในมาเก๊านะฮะเป็นโรงแรมในมาเก๊า จริงๆหลายที่นะครับในเมืองจีนบางทีเขาก็จะมี ตัวแปลงให้เรายืมนะครับที่ล็อบบี้ ถ้าใครลืมออกมาจริงๆก็ลอง ถามที่ front ดูได้นะครับ ไม่ว่าจะมีให้ยืมได้ นะครับ เราก็เสียบของเราได้แล้วครับ